อ่ะ เริ่มแล้วพี่เป้เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เดินไปไหนอู้ทำไมวันนี้ท้อง กี่เดือนแล้วใกล้คลอดแล้วมั้งนี่ ว่าใกล้คลอดแล้ว โอ้ พี่เป้เราใกล้คลอดแล้วนะครับ ผมน่าจะเจ็ดเดือนกว่าๆแล้วนะครับแปดเดือนประมาณนั้นนะครับ ผมเนาะอ่ะเช่นเคยนะครับ ร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์นะครับ ผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมเนาะ เบอร์โทรบอกกันทุกคลิปเลยนะครับ ผม ศูนย์ แปด หก เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า สี่ สอง หนึ่ง นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์นะครับ add ไลน์ได้นะครับผมเนาะ เอาเริ่มตัวแรกเลยพี่เป้ว่าไง
ครับ
ฝนจะตกแล้วนะครับ นี่น้ำนองเต็มหน้าร้านนะครับผม
ตกแล้วครับผม
มืดฟ้ามัวดินมาแล้ว
เคเทคครับผม
อ่ะบรรยายเลยครับ K-Tech คืออะไร
เคเทคคือ power ครับผม
เออ power โอเค
<laughs>
K-Tech คือ power นะครับเป็น power amp ชนิดหนึ่ง
ครับผม ครับเฮ้ยขึ้นหนึ่ง
นะครับชนิดหนึ่งที่เป็นเป็นแบบไหน
เป็นแบบ
ได้เปิดเปิดโอ้ไม่ได้เปิดนะครับโอ้ไม่ได้เปิดก็ไม่เห็นข้างใน ไม่เห็น
ไม่ได้เปิดเลยครับผม
ไม่ได้เปิดนะครับผม
ลืม
เออ ไม่ได้เปิดลืม เปิดเลยไหมเปิดกันสดๆเลย
เปิดกันสดๆไปดู
นะครับ เดี๋ยวเดินหาสว่านสักสักครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่เป้กลับมานะครับผมนะครับเนี่ยร้อนๆยังไงไม่รู้ไม่ไม่เปิดรอเลยนะครับผมเนาะอ่ะนะครับ เดี๋ยวพี่เป้แกจะเปิดรอนะครับอ่ะ ทำการเปิดกันสดๆเลยนะครับ ไม่มีย้อมแมวนะครับผมนี่ นะครับ เปิดสดๆหน้าช่อง หน้าช่องเลยนะครับ หน้าช่อง YouTube YouTube นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขยับให้นิดหนึ่งกระนุยมิวเอาตกอีกเอาขยับสภาพสวยนะครับผมเนาะสภาพสวยอยู่นะครับผมเอาขยับขึ้นมา
นี่
หน่อยโอ้ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผม
ครับ
เดิมๆบอร์ดสองตัว
เดิม
switching สองชุด อ่า ที อาร์ ที อาร์ มีแต่ด้านบนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที อาร์ ข้างละข้างละสิบตัวนะครับ ข้างนี้สิบข้างนี้สิบนะครับ ชุดบอร์ดนะครับผมเนาะบอร์ดตัวนี้น่าจะเป็นฝั่งนี้นี่สายนะครับ ชุดนี้เป็นของฝั่งนี้นะครับผมนี่นะครับอ๋อมี balance นี่ชุด delay K-Tech นะครับ ครบเซตนะครับ balance output
เดิมๆครับ
balance input อ๋อเดิมๆนะครับ
ครับ
ตัวนี้ขายเท่าไหร่ สี่พัน กว่าบาท
สี่พันกว่าบาทสี่พันเท่าไหร่นี่
สี่พันสามร้อย บาทพอ
ครับยังไม่รวมส่งครับผม
นะครับ นะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับถ้าราคานี้ขายไม่ได้พรุ่งนี้เราจะขึ้นราคา
ครับ ครับผม
นะครับผมเนาะ
ขึ้นแน่นอนครับ
มีมาสองแท่น พี เอ เจ็ดร้อย
ครับ
ดันกลางแหลมนี่สิบห้านิ้วข้างละสองสบายเลยนะครับผมหลายท่านเอาไปดันสิบแปดผมก็ยังงงอยู่
ครับ
สิบแปดนิ้วไว้สามนิ้วข้างละหนึ่งโอ้กระเตือนเฮบบัตรสะเทือนนะครับ
เรื่อยๆครับ มาที่
มาที่อะไร
บี ดี เอ็กซ์
ดี บี เอ็กซ์
ดี บี เอ็กซ์
ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้เกรด A นะครับมีสติกเกอร์ด้วยนะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับผมเนาะ
ดี บี เอ็กซ์ครับผม ครับผม สติ๊กเกอร์ยังไม่ขาดครับผม ครับ
ดี บี เอ็กซ์ Driver Leg
แล้วว่าอะไร
ตัวนี้เป็นสองหกศูนย์นะครับผมตัวนี้ขายอยู่เท่าไหร่ดี
ครับ
ขายอยู่ตัวนี้เป็นเกรด A เลยนะครับ เกรด A มีสติกเกอร์ตัวนี้ขายอยู่
ครับ
สี่พันเก้าร้อย บาทพอ
สี่พันเก้าร้อยบาทพอ
สี่พันเก้าร้อย บาทพอนะครับ ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อย บาทเป็นห้าพัน
ครับ
นะครับผม Entech ดี สามพันหกร้อย ตัวนี้ไฟน้ำเงิน
ครับ
ไฟน้ำเงิน ไฟสีฟ้า
ครับไฟน้ำสีฟ้า
ไฟน้ำเงินหรือสีฟ้า ไฟน้ำเงินเขาเรียกไฟน้ำเงิน หกพัน บาท
หกพัน
ข้างล่างไฟเขียว ห้าพันแปดร้อย บาท
ครับ
เนาะครับผมโต๊ะไม่ขายนะข้างล่างนี่ ไม่ขาย
มิกมิก
อันนี้หลายรอบแล้วเมื่อวานก็ก็ก็ผ่านผ่านนี่ สองพันเก้าร้อย โฮนิกเสียงดีมากก็ยังงงๆนะครับ เอ๊ไม่หากันเลยเหรอ เนาะ
สองพันเก้า
เออสองพันเก้าร้อย บาทเองนะครับใช้งานปกติมีอะไรด้วย
ใช้งานปกติครับผม มี
บลูทูธ
บลูทูธ
บลูทูธยู
ยู เอส บี
เอส บี นะครับ
ใช้งานปกติครับผม
โฮนิก พลัสบวก โอ้ก็อย่างว่านี่เสียงดีเสียงหนาด้วยนี่ตัวเนี้ย แถม อี คิว มาให้ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ชุดนะครับเจ็ด band นี่ นะครับผม Sound Base ตัวนี้ Sound Base ท่านใดหาอยู่รีบจัดเลยนะครับ Sound Base สองพันเจ็ดร้อย บาทอ่านราคานี้เอารวมส่งไปเลย Sound Base รวมส่งไปเลย ใช้งานปกติไหมพี่เป้
ใช้งานปกติครับ
ปกติเลย
เอฟเฟกก็ออก
เอฟเฟกออก
กรุ๊ปกรุ๊ปก็ออก
กรุ๊ปก็ออก
เอ็กซ์ อาร์ ก็ออก
ออก ยู เอสบี
ยู เอส บีก็ออกครับ
ออกครับผมเนาะ
ออกครับ ออกหมดเลยครับ
ออกทุกตัวนะครับ พี่เป้บอกพี่เป้ลองแล้วกับมือ
ครับผมลองแล้ว
นะครับ อันนี้ pre pre นี่สองรอบแล้วไม่ไปสักทีเจ็ดร้อยบาทมีแยก
ปรี ไม่ไป
sub ไหมแยก sub
ตัวนี้มีแยกซับ
อ๋อมีแยก sub นะครับ
นี่
มีแยก sub นะครับตัวนี้เจ็ดร้อยบาทค่าจัดส่งหนึ่งร้อย
ครับผม ครับ
เอาล่างมาสุดเลย อี คิว
อะไรนี่อันว่าอะไร
อี คิว อี คิว อะไรหรอก
นิวอะไรนี่
New Beck New Box อะไรสักอย่างนะ
เอาว่า
ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าแปดร้อย
เป็นคิว
เป็นว่าเป็นเอาเป็นว่า
อืม
อี คิว แปดร้อย บาท
ใช้งานปกติครับผม
ครับ คอมเพรสเซอร์ แปดร้อย บาท
แปดร้อยบาท
คอมเพรสเซอร์ ดี บี เอ็กซ์ ไหนชี้สิ
นี่ ดี บี เอ็ก
ดี บี เอ็กซ์ แปดร้อยบาทอ้าว
ดี บีเอ็กแปดร้อยบาทครับผม
cross ดี บี เอ็กซ์ ตัวไหนชี้สิ
นี่ ดี เอ็ก
ดี บี เอ็กซ์
แปดร้อยบาทครับ
ครับข้างล่างสะเลย
ใช้งาน ใช้งาน เอ็ม บี เอ ครับผม
เอ็ม บี เอ คือสะเลยคืออะไร
คือครอสครับผม
คือ cross อ่าโอเคคือ cross
ครับ คือยี่ห้อครับยี่ห้อของครอส
ยี่ห้อ cross เอ็ม บี เอ กี่บาท
ครับผม แปดร้อยบาทครับ
แปดร้อย บาท อันนี้อะไรนี่
อันนี้ อี คิว ครับ
อี คิว ของ เอ บีตัวนี้ Made in ยู
เอ บีครับ
เอส เอ เลยนะนี่
ครับดูดูดู
Made in ยู เอส เอตัวนี้ครับ
ดูข้างในครับผม ข้างใน
สภาพอาจจะโกโรโกโซหน่อยนะครับ ข้างนอก
ครับ
แต่ข้างในนี่ผ้าคีริ้วห่อขี้เอ้ยห่อทองนะครับ ตัวนี้ โอ้ โอ้ข้างในอะไรแน่นตึ๊บนะครับ ผมแน่นจริง ๆนะครับ ตัวนี้กี่บาท
หกร้อยบาทรวมส่งครับผม
อยู่กับพื้นนั่นเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเป็นโต๊ะนะพี่
เป็นโต๊ะบ่
เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเป็นโต๊ะครับผม
ใส่ข้างในครับผม
ใส่ข้างในนะครับหกร้อยบาทนะครับผม
ครับ
นะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับ เห็นแต่สภาพอย่างนี้นี่หกร้อยบาทของ เอ บี ของนอกนะครับ ตัวนี้
เสียงดีมากเลยครับลองแล้ว
ยู เอสเอนะครับ ลองแล้ว
ครับผม
มีคอกแคกไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่ไม่คอกแคกด้วยเออ
ไม่ไม่คอแคกด้วยครับตอนแรกคิดว่าคอแคกนะแต่ไม่คอแคกเลย
เออไม่คอกแคกเลยหายไปเลยอ๋อเสียงเออดัง
เสียงดังปกติครับ
ดังปกติอู้นี่เสยนี่
อันนี้ก็ อี คิว ครับผม
อี คิว สามตัว
อันนี้อันนี้
โอ้ โอ้อันนี้อะไรเนี่ยอะไรทำไมสวยงามแท้
โอ้ ของดีครับ
โอ้ สามตัว
สามตัว
นี่ตัวละหกร้อยบ่
ไม่ใช่ครับยกเลยครับ
อ๋อยก
ยกหมดเลยหกร้อยนี่ครับ
โอ้ สามตัวหกร้อยใช้ได้ทุกตัวไหม
ครับใช้ได้ทุกตัวครับแต่ตัวนี้
อันนี้ยี่ห้ออะไร
ตัวนี้ เอ็นพีอี
เอ็นพี อี เอ็น พี ไฟขึ้นไหม
ไฟขึ้นครับปกติตัวนี้บอกเลยว่าปกตินะครับซ้ายขวา
โอ้ ไฟ ปกติครับผม
ตัวนี้ก็ปกติซ้ายขวาแต่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยปกติไฟขึ้นแต่ตัวเนี้ยสไลด์จะแข็งแข็งเลยครับผมแข็งแข็งแข็งครับ
ตรงกลาง แข็งแข็งหน่อย แข็งหน่อย เนาะ
ครับผม
สามตัวหกร้อยบาทรวมส่งไปเลย
ครับ ครับ
ครับ เอ็น พี อี นี่สไลด์แจ๋วเลยนะครับนี่ไฟระยิบระยับมีหน้าจอนะครับผม
ครับ อันนี้ไฟกระแทกครับ
หกร้อยบาทโอ้
ตรงนี้ไฟกระแทก
จะขายได้ไหมโบ้นี่จะขายได้ไหมนี่อย่างนี้นี่หกร้อยบาทรวมส่ง
อืม รถบัสรวมส่ง
เออ เออ เอาอะไรอีกนี่
ปรี
ปรีคาราโอเกะ
วีคาราโอเกะใช้งาน
มาจากไหนนี่
มาจากในในร้านครับ
ในร้านไปขุดมาจนเจอเนาะ
ครับ มันครับ
อันนี้มีเยอะแยะตัววอลลุ่มเราเดี๋ยวเอามาใส่ให้
ครับ
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้สองตัว
ไม่ใช้ปกติ
ขายขายตัวละเท่าไหร่
ตัวเท่าไหร่ดีครับนี่
ถูกๆเลยไป
ถูกถูก
ตัวละ ตัวละสามร้อยไป
ตัวละสามร้อย
ปรีตัวละสามร้อยนะครับผมมีสองตัวนะครับ
ครับ
มีสองตัว
ค่าค่าส่งตัวละร้อยถ้าเอาสองตัวก็ค่าส่งหนึ่งร้อย
เออเนาะประหยัดไปหนึ่งร้อยบาท
ครับเอาสองตัวเลย ครับประหยัดไปหนึ่งร้อยบาท
นะครับ เหลือเงินไป รับประทาน ไอ้ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว ครับ
ก๋วยเตี๋ยวชามละร้อยหรือข้าวต้มถ้วยละเจ็ดร้อยก็ได้
ครับ
นะครับไปเพิ่มเงินเอาเนาะอาหารนี่สิเลย
อันนี้ปลั๊กครับผมปลั๊ก ปลั๊กอะไรนี่
ปลั๊กนี่สามรอบแล้วไม่ออก
โปรยูโรเทคโปรยูโรเทคครับผม
โอ้ เดี๋ยว สามรอบแล้วไม่ออกวันนี้ราคานี้เท่านั้นพรุ่งนี้ใครโทรมาหาผมผมขายตัวละพันเลยใช่ไหม
ครับ
ตัวละพันไปเลย
ตัวละตัวตอนนี้วันนี้ตัวละเก้าร้อยครับผม
ต้น ตัวละเก้าร้อย
ครับ
แนะนำเลยนะครับ
มีโปรยูโรเทคเอ่อฮอนิกครับ
นะครับ
เอ็น ที เอส ครับผม
อ่ะอ่ะ ไอตัวบนสูตรนะจอใหญ่นะครับ
จอใหญ่ครับ
ของใหม่นี่เกือบสองพันมั้งตัวเนี้ย
ครับนี่
นะครับผมเนาะ
ครับ
จอใหญ่ตัวหนังสือใหญ่ นะครับผม
ครับ
รูก็ใหญ่
ดูใหญ่ครับดูใหญ่มากครับ
นะครับมา เอามาเร็วๆไปไหนอีก ไปไหน อ๋อตลับเม็ด
อ้าวเอ็น ที เอส ครับเออ เอ็น ที เอส อะไรนะโรเยน
เอาไม้บรรทัดมาชี้เลยนะ
โรเยนครับโรเยนเอส
เออโรเจน
เก้าร้อยครับผม
ขายเท่าไหร่
ขาย สามพันเก้าร้อย ครับ
ผมเมื่อยแล้วพี่เป้เอาพูดไปพี่
ใช้งานปก ใช้ใช้งานปกติครับผม
ใช้งานปกติสามพันเก้าร้อย
ครับ
บาทอันนี้ชุดดีเลย์ทำไมมาอยู่ข้างหน้า
สามพันเก้าร้อยบาท อ๋อเขาย้ายมาไว้ข้างหน้าครับ
ย้าย ย้ายมาไว้ข้างหน้าเนาะเมื่อก่อนอยู่หลังบ้านเขามองไม่เห็น
ครับผม เขามองไม่เห็นเลยย้ายมาข้างหน้าครับผม
เออเอามาไว้ ข้างหน้าใกล้ถนนใหญ่หน่อยนะครับเนาะเอาใช่เห็นชัดเจน
ครับ ครับ ครับ
อ่ะโอเคอันนี้อะไรนี่
ไร
แรกอะไรนี่
ไม่ทราบว่า
ไหนเปิดเปิดหน่อยสิลึกเท่าไหร่
เอ่อ
ลึกกี่นิ้ว
ลึกสิบสองครับ
ตัวนี้ลึกสิบสองนิ้วนะครับผมตัวนี้สองยู สองยูลึกสิบสองนิ้วยี่ห้ออะไรนี่ไม่สนิมไม่กินเลยยี่ห้ออะไรนะเนี่ย
ไม่มียี่ห้อ
เออสนิมไม่กินนะนี่เห็นแต่เก่าๆนี่เปลือกส้มเปลือกวีเนียมเปลือกเปลือกวีเนียมไหมนี่
ไม่กิน
เปลือกพลาสติกเปลือกส้มนะครับนี่ตัวเขาเรียกเปลือกมีเนียม ข้างบนขายเท่าไหร่นี่สีดำสองยูลึกสิบสองนิ้ว
ใช้ทราดีครับนี่ถูกๆไปเลย
พันห้าไปพัน
อ่า
พันสี่เอาพันสี่พอตัวบนพันสี่นะครับสีดำนะครับตัวล่างโอ้หานี้เคยลงขายเออเคยลงหรือยัง
ยังไม่เคยลงครับผมมาใหม่ครับ
ตัวนี้ลึกสิบเก้า ซี ยู ลึกสิบเก้านะครับของ Compact
ครับ ซี ยู ลึกสิบเก้า
นะครับ
นี่ ก็แพ็ค
Compact ลึก สี่ ยู ลึกสิบเก้านิ้วหรือวัดข้างในแปดนิ้วนะครับผมเนาะเอาง่ายๆแปดนิ้วข้างในนะครับวัดไม่รวมฝาไปหลังสิบเก้านิ้ว
ครับผม
นะครับไม่รวมฝานะครับผมเนาะ
ไม่รวมฟ้า ครับ
อ๋อนี่อะไรมานอนนี่เลยเคคะโอ้
สายไม้ครับผม
อันนี้
สายไม้
สายไม้
เป็นสายโมโนครับ
สายโมโนแต่ใช้งานได้นะครับ
ใช้งานอะไรปกติ
เช็คแล้วยี่สิบเอ็ดเมตร
ยี่สิบเอ็ดเมตรกับสิบห้าเมตร
สิบห้าเมตรเอาสองม้วนนี้สามร้อยบาท
สามร้อยครับผมสามร้อย
อ่ะ สองม้วนสามร้อยบาท
ใครเอาทักมาครับ
นะครับดูดีๆนะครับนี่แคปรูปเอาเดี๋ยวผมจะค้างไว้ให้แคปรูปมาเลยนะครับสองเส้นนี้
ครับ
สีม่วงกับสีเขียวนะครับสามร้อยบาทนะครับสิบห้าเมตรยี่สิบเอ็ดเมตรเอา
ใสๆ สามร้อยบาท
จบไปอันนี้จบไปเอาไปทางโน้นเอาอันนี้สามเส้น
สามเส้นครับผม
สิบสี่เมตรสีสีฟ้านี่สิบสี่เมตรสิบสี่เมตรนะครับผม
แล้วก็สิบเอ็ดเมตร
แล้วก็สิบเอ็ดเมตรสีเทานะครับผมหัวก็จะเป็นหัวโฟนสำหรับบนเวทีเลยนะครับตัวนี้หัวลิต
ครับผม ครับหัวหัวลิตรครับ
หัวลิตทั้งหมดเลยหัวลิตทั้งหมดเลยตัวนี้สำหรับสายกีตาร์สายอะไรก็ได้ครับใส่เครื่องดนตรีบนเวทีสายนี้ของดีนะครับสายสเตอร์ไหม
ครับผม
น่าจะสเตอร์นะตัวนี้สเตอร์ นะครับน่าจะสเตอร์นะครับผมตัวนี้สามม้วนเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวไว้เผื่อท่านใดแคปรูปชัดๆนะครับสามม้วนสิบสี่ สิบสี่ สิบเอ็ดตัวนี้ห้าร้อยบาทนะครับผม
ห้าร้อยบาทครับผม
เนาะ อ่ะ อู้อันนี้สายลำโพงตัวนี้
สายลำโพงครับผม
อันนี้สองม้วนเท่าไหร่โอ้อันนี้ม้วนละสามร้อยบาท
ม้วนละสามร้อยเอ่อ
สองสองคูณหนึ่งจุดห้า
ครับสองหนึ่งห้า
นี่สองคูณหนึ่งจุดห้านี่
สามสิบเมตร
เล่นเล่นวางตลับตะเลนอย่างนี้ก็ตายหาเลยเรา นะครับสองคูณหนึ่งจุดห้า
ครับ
มีอยู่สองม้วนม้วนละสามร้อยบาทนะครับอ้าวเผื่อท่านใดหานะครับผม
สองม้วน ครับ คุณทนายหาครับผม
ถ้าเอาสองม้วนเนี่ยค่าส่งร้อยเดียว
ครับ
นะครับเอาสองม้วนค่าส่งร้อยเดียวแต่ถ้าแยกครับถ้าแยกนี่ต่อม้วนนี่ค่าส่งม้วนละหนึ่งร้อยบาทนะครับเผื่อท่านใดอยากแยกเนาะท่านใดไม่อยากแยกก็เอาสองเลย
สองม้วนเจ็ดร้อย ครับ ครับ เอาแคปแคปหน้าจอแล้วครับ
ครับอ๋อเอาให้ทันนะครับนี่เอาแคปหน้าจอได้อ่าโอเค
ครับ
อันนี้สะเลยอ้วนนี่กิฟ อันนี้โอ้เจ้าดัง
เฮ้ยกิฟ สายรัดกิฟ
ใส่รัดกิฟนะครับผมแถม ตัวนี้ไหน
สี่คูณสองจุดห้า
โอ้ สี่คูณสองจุดห้าสิบสามเมตร
ครับ
อันนี้ก็สิบสามเมตรสองม้วนนี่ สองม้วนอู้ตลับตะเลนพีเธอเตยนาเตดะละลาย โอ้ เอา สิบ สิบสามเมตรสี่คูณสองจุดห้ามีอยู่สองม้วนสองม้วนเท่าไหร่นี่ ใครใครเขียนนี่ ชัดเจนครับชัดเจนนะครับนี่ห้าร้อยบาทสองม้วนเลขตัวหนังสือสวยงาม
ครับ
ชัดเจนนะครับผม
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทนะครับอ่านแทบไม่ออกเลยตัวหนังสือนะครับผม
ว้า ครับ
โอ้ปวดหัวชิกบาลนะ ไอไอไอนี่เขียนไปทางนี้ไอราคาเขียนไปทางนี้โอ้วนกันตีกันละลายเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ครับโซเตอร์ชีวิตเอาครับสี่คูณสองจุดห้า สิบเอ็ดเมตรสองม้วนสี่ร้อยบาท
ครับ สี่ร้อยบาท
ง่ายๆเร็วๆจบๆครับจะเอาแคปมาเลย
ค่าส่งหนึ่งร้อย
ค่าส่งหนึ่งร้อยสองม้วนค่าส่งหนึ่งร้อย
ครับ ครับ
ถ้าแยกค่าส่งม้วนละหนึ่งร้อย
ผมหนึ่งร้อยครับเอาสองม้วนเลยครับ
อ่าเหมือนเดิม สองม้วนประหยัดกว่าหนึ่งร้อยบาทได้เงินซื้อก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวต้มเนาะ
ครับผม ครับ
ครับเอาผมนั่งแล้วเมื่อย
โอ้
อ๋อไม่ได้บอกนั่งไม่ได้บอกโอ้ลุกก็ได้
นี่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 
อันนี้อะไร
ของดี
อันนี้มีเป็นยี่สิบอันไม่ใช่บอก
มีสองคูณหนึ่งมีสองอัน
สองคูณหนึ่งมีสองอัน network ของใครไม่รู้นี่
นี่หนึ่งคูณหนึ่ง ของใครไม่รู้แต่ว่า
ไม่เคยเห็นเลยใครรู้จักบอกที
ครับสองคูณหนึ่งครับผม
สองคูณหนึ่ง
ครับ
ตัวละร้อยพอขายทิ้งขายขว้างตัวละร้อยพอ
ตัวละร้อย ขอค่าข้าวครับ
สองคูณหนึ่งขอค่าข้าวค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ข้าวเที่ยงครับ ครับ
ค่าข้าวเที่ยงยังไม่พอเลยข้าวเที่ยงพี่เป้คนเดียวสามร้อยแล้วผมปวดหัว
แถมครับต้องแถมครับ
<laughs> เออเดี๋ยวผมเติมให้หนึ่งร้อยบาทนะครับค่าข้าวเที่ยง
ครับ ตู้กลาง
นะครับผมอ๋อ
เนาะ
สองอัน network อันละหนึ่งร้อย
อ๋อ ครับ
เนาะ
ครับ
ค่าส่งหนึ่งร้อยบาทเป็นสองตัวสามร้อยบาทรวมส่งนะครับผม
ครับ
ย้ำย้ำสองคูณหนึ่ง
สองคูณหนึ่งครับผม
สองคูณหนึ่งพี่เป้เมา
ครับ
ลมหรือเปล่าวันนี้
สองตัวสามร้อยรวมส่งครับ
อ่ะอันนี้ตู้อะไร
ตู้ตู้ลำโพงครับ
ตู้ลำโพง
ครับ
<laughs> พดปะตับจะนาบ
เสียงกลางครับสิบห้านิ้ว
เออ เสียงกลางสิบห้านิ้ว
ครับหนึ่งคูณหนึ่ง
มีตะเกรงไหม
เอ่อตัวนี้ไม่มีตะแกรงเลย
อ๋อโอเคไม่มีนะครับ
เอาอย่างนี้เลยครับ
มาอย่างนี้เลยไหนเดินดูรอบๆโบสถ์หน่อยสิ
ครับ ครับรอบบูด
ครับผม
นี่ตาม
ผมวนขวานะครับผมไม่ได้วนซ้ายนะครับผมวนขวานะครับรอบโบสถ์นะครับไม่ใช่เมน
ครับ นี่นี่ ลีดครับลีดอันนี้ลีด
นะครับผม ลิดลิดอีกแล้ว
ลีด ลีดมีซองครับลีดมีซอง
สี่ใบขายเท่าไรดีไม่มีตะแกรง ถ้าอยากได้ตะแกรงบอกนะครับขอขออีกสองร้อยผมตัดใส่ให้พ่นสีให้ด้วยนะครับตะแกรงตัดนะครับผมเนาะขออีกสองร้อยบาทตัวนี้ขายอยู่
ครับ ครับ
สามพันห้าร้อย บาทสี่ใบ
ซื้อใบ
เอา สามพันห้าร้อย บาทไม่รู้ซื้อมาเท่าไหร่ขายแม่งราคานี้แหละ
อืม
อู้
ซื้อมา
อันนี้ยี่ห้ออะไรนี่อะคูติก
กุฏิครับ
อะคูติกฮอนทวิตเตอร์อู้ของอะคูติกเลยนะ
อืม
ธรรมดาที่ไหนนี่ นี่ ชัดเจนเลยนี่อู้ อะคูติกแต่ดอก เอ็ม เอส ดอกเอ็ม
เม็ดครับ
เอส เดิมๆใช้งานปกติไหมเบียดไหม
เออเบ็ดได้หน่อยหนึ่งดอกครับนี่ นิดเดียวนิดเดียวครับ
ไม่หมีไม่เบียดอย่างนั้นเรียกว่าลมตีกลับ
โอ้ โบอันนี้อันนี้อันนี้ปกติครับนี่
บ้าน ครับตึบๆเลย
ตึ๊บตึ๊บ นี่ตึ๊บตึ๊บครับ
อู้อู้ <laughs> ทะลุ <laughs> ทะลุทำยังไง
ของของของแท้ครับไม่ทะลุแน่นอนครับ
อันนี้อันนี้พร้อมดังคู่เท่าไหร่
คู่ละพัน
คู่ละพัน
ครับ
ชิบหายแล้วคู่ละพันบาท
อันนี้ แถม
มีแถมหน้าผ้า
แถมตะแกรงผ้า
เอาพี่เป้บอกแถมตะแกรงผ้าอ่ะครับผม
ครับตะแกรงผ้าครับนี่
ตะแกรงผ้า
ตะแกรงผ้า ครับผม
แถมตะแกรงผ้านะครับผม
ครับผมนี่
นะครับเอา
สวยครับ
นะครับ
นี่
คู่ละหนึ่งพันบาทพร้อมดัง
ครับพร้อมดังยังไม่รวมส่งครับผม
โอ้ เออ
ถ้ารับเองหนึ่งพัน
ครับ ค่าส่งแพงกว่าตู้มั้งผมว่าเนาะ
ค่าส่งแพงกว่าตู้ครับ
เอา นะครับผม เนาะโทรศัพท์ใครมีเสียงเพลงมาด้วยนั่นนะรีบหลบก่อนเลยเดี๋ยวมันจะไม่ผ่านได้ถ่ายอีกรอบ นะครับ
นะ
อ่ะนะครับผมเช่นเคยนี่ ร้านมณีนะครับผมคลิปนี้เอาสั้นๆพอฝนจะมาแล้ว พี่เป้รีบเก็บอ่ะขอบคุณเอฟ
ครับผม
ซี ทุกท่านนะครับผมอยากได้ตัวไหน แคปส่งมาหรือเบอร์โทรตามที่แจ้งไปนะครับผมเนาะอ่ะด่วนๆเร็วๆ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม